เรียนว่าผมไปได้มาปฏิบัติกรรมฐานวัดอัมพวัน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองได้สร้างความมหัศจรรย์อย่างสุดซึ้งนับตั้งแต่ครั้งแรกที่มาครั้งนั้นผมได้ ซาบซึ้งถึงพระคุณหนึ่งมารดาบิดาสองครูอาจารย์สามผู้อุปถัมภ์ กล่าวคือระลึกได้ตั้งแต่ก่อนมา นั่งรถตั้งแต่กรุงเทพจนถึงสิงห์บุรี ทำให้ผมตั้งใจเรียนปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งยวดและผมก็ได้นำกลับมาปฏิบัติที่บ้านคอนโดเดินจงกรมเจริญสติลมหายใจจนทำให้ผมได้ระลึกถึง บุพกรรมอดีตชาติปางก่อนได้เหตุการณ์ก่อนที่ผมจะระลึกได้ครั้งนั้นผมสงสัยว่าตอนหลับ มีใครมาปลุกผมตอนขณะตอนตีสามจากนั้นเคยมาปฏิบัติครั้งจากที่เคยมาปฏิบัติครั้งแรก สรุปตื่นมาแบบตั้งใจ ไม่ง่วงหาว นอนง่วงเหงาหาวนอน นะครับเก็บความสงสัยยังไม่ถามคำถามกับพระอาจารย์ใดๆจนผมได้ไปเพ่งอสุภะที่โรงพยาบาลศิริราชได้เห็นอาจารย์ใหญ่จากผมที่ชอบของสวยงามกับมีจิตใจที่ ค่อนข้างเริ่มเข้าใจในสังขารและลดยึดมั่นถือมั่น จากวันนั้นผมเจริญสมาธิหลังสวดมนต์เสร็จแล้วระลึกว่าอยากรู้ ใครหนอมาปลุกเราสรุปมีความคิดใส่มาว่าเป็นเทวดาเพื่อนรักผมเอง ข้อสรุปโดยย่อว่าดังนี้ล่ะครับสมัยก่อน อดีตชาติผมได้เกิดเป็นนางรำ ครูบาอาจารย์สอนได้สอนให้รักษาศีลห้าไว้อย่าทำผิด ครูให้ใส่บาตร ปณีต แกะสลักดอกไม้ข้าวหอมโรยมะลิหรือศีลถือศีลงดกินเนื้อสัตว์วันพระสมัยก่อนไม่ได้ฆ่าสัตว์กันทุกวันแบบสมัยนี้ แต่ผมทำผิด มหันต์คือแย่งคนรักของเพื่อน คิดว่าเราสวยเราดังเราคนมาหลงเราเยอะ อ๋อเป็นนางรำชาติก่อนเป็นผู้หญิง คนมาหลงเราเยอะทำให้เพื่อนสนิทคนนั้นจากคนสวย ดอกไม้ของชาติ จึงถึงกับปลงกับชีวิตยอมมอบคนรักให้กับเรา แต่พอเราได้ครอบครองจริงศีลไม่เสมอกันย่อมพลัดพรากผมได้ถูกข่มขืนจนเสียชีวิตในการนั้น ขอโทษนะอาจจะไอ้นั่นหน่อยน้ำกามไหลออกจาก ช่องทั้งสามจนพระอาจารย์มาโปรดอสุภะให้เป็นสัมภเวสีศึกษาพระศาสนาจนได้อธิษฐานจิต ขออย่าได้เกิดมาเป็นผู้หญิงอีกเพราะเพศหญิงทำให้ผู้ชายหลงมัวเมาได้ไปลองเกิดเป็นสัตว์ วัวหล่อนะครับ วัวคือเป็นวัวแต่สวยอ่ะวัวมีบุคลิก นะครับไม่ใช่วัวหล่อ โลหะนะไม่ใช่ แต่ไม่มีลูกจนมาในชาตินี้เกิดมา ได้เรียนโรงเรียนวัดตอนอนุบาล พระสอนให้ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิต่างๆและครูจับผมลำตั้งแต่ประถม ทำให้เรารักสวยรักงามมากและกลายเป็นกระเทย เกือบจะเอาเงินไปผ่าตัดแปลงเพศเอาลูกอัณฑะออก กระทั่งมัธยมเวรกรรมส่งผลทั้งเพื่อนทั้งคนรักโดนหมดเลยครับข่มขืนทั้งทหารชายเพื่อนชายรุมเตะต่อยเพื่อนไม่ชอบสักคน ปัจจุบันใช้กรรมคบแฟนที่ผ่านมา 20-30 คนเป็นครูชีวิต จนผมรู้สึกเบื่อในชีวิตแบบนี้แล้วมันไม่จีรังเลยครับหลวงพ่อตอนนี้ผมตั้งใจถือศีลห้า เรื่องเนื้อคู่คงไม่หวังแล้วครับมันสลับซับซ้อนมากครับเขียนหนังสือ50หน้าก็ไม่พอครับ เรื่องเพื่อนแท้ก็ไม่หวังแล้วเพราะเพื่อนเป็นเทวดานางฟ้าเพราะเพื่อนได้ทำทานใหญ่ถอดทองคำ <coughs> ถวายพุทธบูชาสร้างพระพุทธรูป ทำให้เพื่อนได้เป็นเทวดาอยากไปไหนก็ไปแต่ไม่มีขันธ์ห้าแบบเราเราแต่ครั้งนั้นผมรวยมากมีกำไลทองคำ จากหนุ่มๆที่มาหลงจากการไล่ลำใส่เต็มข้อแขนแต่เราตนีไม่ยอมถอดออกถ้าถอดออกถวายเราคงไม่ได้ ใช้กรรมหนักขนาดนี้ชาตินี้มีทองคำแต่ไม่ได้ครอบครองเพราะแม่เอาไปจำนำหมด เพราะการเป็นอยู่ลำบากในตอนเด็กครับทำทานกันเถอะครับสมบัติครั้งก่อนไม่ได้นำมาในชาตินี้เลย สรุปการทำกรรมฐานให้ผม อะไรผมได้หลายอย่างครับเกินจินตนาการเหลือเกิน การรักษาศีลห้าได้อานิสงส์จริงทำทานได้อานิสงส์จริงดังคำครูบาอาจารย์กล่าวไว้ไม่มีผิด กรรมชาติก่อนได้ใช้ในการประมาทดำรงชีวิตผิดศีลข้อ3อย่างแรงกล้า รู้ว่าผิดแต่ทำจึงทำให้มาเป็นสมบัติกรรมในชาตินี้ผมเข็ดแล้วครับผมยอมใช้กรรมกายนี้เป็นกรรมเก่าจริงๆครับ เรื่องเล่าผมย่อแต่รายละเอียดย่อยมันเยอะมากจริงๆต่อจากนี้ผมจะตั้งใจทำทาน รักษาศีลแล้วก็ภาวนาดูแลพ่อแม่ครอบครัวบริจาคโลหิตทำทุกบุญเพื่อภายภาคหน้าผมอาจจะได้เกิดมามีเพื่อนแท้ๆคนรักดีๆกับเขาบ้าง สุดท้ายขออนุโมทนา <coughs> สาธุกับนักปฏิบัติธรรมทุกท่านครับ ขอให้ถึงพระนิพพานได้ดังใจการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์การตายพัดพรากเป็นทุกข์โมทนาด้วย นะครับ ก็ถึงบอกแล้วเนี่ย อาตมาชอบคำหนึ่งเนี่ย ชั่วเจ็ดทีดีจดหน นะครับชั่วเจ็ดทีแล้วอย่าให้ความชั่วเนี่ยมันหลอนเราจะจน ทำความดีไม่ได้อาตมาก็บอกโยมผู้หญิงโยมผู้หญิงทำแท้งเนี่ยหลอนหลอนหลอนจบได้แล้วครับคุณเป็นปัจจุบันเดินหน้า นะครับก็เหมือนกับ เกลือ คุณต้องมีทานมากเพื่อ ให้กฎแห่งกรรมคุณเบาบาง คุณแก้กรรมเนี่ยดังนั้นวิธีแก้กรรมคือทำบุญให้มาก เพื่อให้ผลกรรมนั้นมันเบาบางจนกลายเป็นอโหสิกรรมได้ นะครับเคล็ดลับทั้งชายทั้งหญิงวันนี้ได้ฟังผู้ชายแหละ นะครับ ผู้ชายเขาก็ โยมเขียนได้ดีนะเรียงลำดับ สภาวะเหตุการณ์ได้ดี นะครับฝึกต่อไปนะครับตอนนี้คือสายเกิดคุณเริ่มที่เบื่อหน่ายใน สังสารวัฏแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงมาเยอะ เห็นความไม่สมหวังมาเยอะ ดังนั้นคุณก็ตั้งเป็นคนธรรมดาง่ายๆเบสิกพื้นฐานง่ายๆรักษาสุขภาพรักษากายรักษาจิตแล้วก็สุขภาพแล้วตรงไหนที่เป็นประโยชน์ ทาน ศีลภาวนาเนี่ยคุณทำอยู่3ข้อ พอสูงขึ้นนะครับทานนี่มันเป็นนิสัยแล้วคุณไปที่ไหนคุณก็ทำทาน ไม่มีเงินเลยคุณก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลเป็นทาน มันเป็นนิสัยคือทำทานแล้วก็อยากทำมันทำไปเรื่อยๆเป็นผู้ให้ ไม่ขอใครแล้วครับเพราะตัวเองอยู่ได้แล้ว มาถึงตรงนี้เนี่ยคุณถึงเข้าใจอะไรเยอะนะครับ เป็นผู้ให้ไม่ขออะไรแล้วเพราะชีวิตอยู่ได้แล้วแต่คนอื่นที่เขายังอยู่ไม่ได้ ดังนั้นอยู่กับคนเนี่ยคุณให้นะ คุณให้ผ่านไอ้นี่ดีกว่า ผ่าน องค์กรหรือกองทุนที่เขาแน่นอนเนี่ยบริจาคโรงพยาบาลบริจาคอะไรสาธารณะไม่ต้องมา รู้จักกับใครแล้วก็ชวนกันไปทำบุญทำทาน โยมผู้หญิงมีเยอะนะครับว่าพอไปโน่นตรงนี้ขอบริจาคโน่นบริจาคนี่มัน พวกสแกมเมอร์พวกคอลเซ็นเตอร์พวกอะไรมันเยอะแล้วก็ได้ไปดันไปไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มัน มีธุรกิจอะไรไปสนิทกันโดยตรงเนี่ยไม่ดีเลยคุณผ่านองค์กรได้ดีกว่า ไม่ต้องรู้จักใครทำบุญโดยไม่ต้องรู้จักใคร นะครับเดี๋ยวนี้รู้จักใครแล้วอันตราย เขาจะมาคุณเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรมันจะมาตามกวนคุณนะ นิยมผู้หญิง เด็ดขาดเลย อย่าได้รู้จักใครอย่าได้ เปิดโอกาสให้ใคร เดี๋ยวนี้สแกมเมอร์เยอะคนโน่นคนนี้เยอะนะครับ โยมผู้ชายกับโยมผู้หญิงวันนี้อาจจะยากหน่อยเพราะ นอกเรื่องเยอะ นะครับ นะโยมคนที่ไม่มีพื้นฐานแล้วก็จะงงแต่ถ้ามีพื้นฐานประสบการณ์ในชีวิตแล้วจะไม่งง จะได้คำตอบว่าเราปฏิบัติตัวเราก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่ สิ่งที่อาตมาเทศทั้งหมดให้โยมผู้ชายโยมผู้หญิงฟังก็คืออย่าว่าตัวเองอย่าทับถมตัวเอง ให้โอกาสตัวเองแล้วรักตัวเอง สามารถเกิดใหม่ได้เสมอ แล้วข้อสำคัญคือทุกคนสามารถนิพพานได้ บัวสามเหล่านะครับอย่าเป็นบัวในตมก็คือ เล่นแต่อารมณ์ไม่มีเหตุมีผลเลยไม่มีหลักของเหตุผลเลยนะครับ คุณจะศึกษาธรรมะยากนะครับเล่นกับอารมณ์ เพราะเหตุนี้มีเหตุนี้จึงเกิดนี่คือความเป็นเหตุเป็นผลเลย ถ้าคุณไม่เล่นกับอารมณ์คุณก็สามารถจะสาวไปหาเหตุได้ง่ายๆไม่ยากบางเรื่องนี่หาไม่ยากเลย นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุการญาติโยมทุกท่านนะครับจะ 3 ทุ่มพอดี